รถแค่ปีเดียววิ่งหมื่นโล แต่มีตำหนินิดหน่อยคือไขฝากระโปรงมาแล้วทำสีฝากระโปรงมานะ ขายถูกๆไปเลย รถแค่ปีเดียวนะ รถปี 66 นะ 439,000 ดาวน์ 7 บาท ผ่อนประมาณ 7,700 ดูไมล์ดูเลขไมล์ไมล์ 11,000 เอง เห็นไหมไมล์น้อยไหมดูฟังเสียงเครื่องแล้วไปดูห้องเครื่องด้วย ไมล์แค่11,000 โล รถแค่ปีเดียวโฉม 5 ประตูนะ เป็น New Yaris โฉมใหม่เลย อันนี้รถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้จัดทรง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างเลยนะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู รถปีเดียว รถปี 66 ยางใหม่ แม็กใหม่ ถ้ามันไม่มีตำหนิ มันจะแพงกว่านี้อยู่ประมาณ 40,000 รับได้ไหมถ้ารับได้มาซื้อ แต่ดูแลหลังการขายหมดนะ เพราะว่ามันมีแค่ทำสีแค่ไม่หนัก
อันนี้ตัดสดอย่างเดียวหรือว่าผ่อนได้ครับ
ผ่อนได้ดิเพราะมันไม่ได้รถชนหนักไง นี่มันไขฝามาคันนี้ไขฝามา แต่มันไม่ได้ไขแก้มนะ เห็นไหมมันไม่โดนถึงคานถึงอะไรไม่โดนไหมหลอดเม็ดอาร์คหัวกะโหลกอะไรก็ไม่โดนเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เห็นไหม น็อตตัวนี้ยังอยู่เดิมดีเดิมดี มีแค่ไขนิดหน่อย ไขฝากระโปรงทำสีฝากระโปรงมา มันเลยถูกลงไปตั้ง 40,000 เหลือ 439,000 ดาวน์ 7 บาท คันนี้รับประกันเลย 1 ปี ช่วงล่าง 1 ปี ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ผมรับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะ มันมีแค่นี้แหละ นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ถูกไหม แล้วรับประกันหลังการขายด้วย มันเสียดายอ่ะ รถแค่ทำสีฝากระโปรงอ่ะ รถแค่ปีเดียววิ่งใหม่ๆ เลยต้องเอามาขายอ่ะ เสียดาย สนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกรนะ ได้ยาริสโฉมใหม่รถปีเดียววิ่งแค่หมื่นโล โอ้ ถูก ดีครับ